นาก จัดอยู่ในวงย่อยลูทริเน่ สำหรับนากเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยได้ทั้งบนบกและในน้ำ มีขาสั้น อุ้งเท้ามีผังผืด กินปลาเป็นอาหารหลัก นากอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง โดยมักจะขุดโพรงไว้สำหรับอาศัยนอนพักผ่อน เป็นสัตว์ที่ชอบเล่นสนุก ชอบทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการถลายตัวบนสไลเดอร์ที่เป็นดินลื่นๆ หรือการเล่นกับก้อนหิน สำหรับในประเทศไทยมีสัตว์ในกลุ่มนากทั้งสิ้น 3 สกุลจำนวน 4 ชนิดดังต่อไปนี้ครับ นากเล็กเล็บสั้น ปลายจมูกถึงรูทวารมีความยาว 36-55 เซนติเมตร เป็นนากขนาดเล็ก คอและแก้มมีสีน้ำตาลแกมเหลือง มีเล็บสั้น ลำตัวด้านบนมีสีน้ำตาลแกมเทา ออกหากินในเวลากลางวัน มักพบรวมฝูง 4-6 ตัว หรือบางฝูงอาจมีจำนวนมากถึง 12 ตัว นากเล็กเล็บสั้นในอดีตเคยเป็นนากที่พบได้บ่อย แต่ในปัจจุบันกลับมีจำนวนลดลงมาก ชอบกินพวกหอยและกุ้งปูมากกว่าปลา เนื่องจากมีเล็บสั้นจึงจับปลาได้ยากกว่า พบอาศัยบริเวณแม่น้ำ ลำธาร ปากแม่น้ำ และป่าชายเลนทั่วประเทศไทย ยกเว้นภาคอีสานจะไม่พบนากชนิดนี้ สถานะทางการอนุรักษ์จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของไทย นากใหญ่ขนเรียบ ปลายจมูกถึงรูทวาร มีความยาว 65-75 เซนติเมตร จัดเป็นนากที่ใหญ่ที่สุดที่พบในไทย และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีขนนุ่มเรียบ หางค่อนข้างแบนกว่านาคชนิดอื่นๆ จมูกไม่มีขน ลำตัวด้านบนมีสีน้ำตาลเข้ม ส่วนท้องสีอ่อนกว่า ส่วนแก้มและคอหอยมีสีครีม ออกหากินในเวลากลางวัน พบอาศัยตั้งแต่เป็นคู่ เป็นครอบครัวเล็กๆ พ่อแม่ลูก ไปจนถึงฝูงใหญ่ที่มีจำนวนมากถึง 12 ตัว นากใหญ่ขนเรียบกินอาหารได้หลากหลาย โดยกินปลาเป็นอาหารหลัก นอกจากนี้ยังล่าหนูในนาข้าว งู และพวกกบเขียด และกินแมลงเป็นบางครั้ง นากใหญ่ขนเรียบ เป็นนากที่พบได้บ่อยที่สุด และมีเขตกระจายพันธุ์ที่กว้างขวางที่สุดในไทย โดยพบอาศัยบริเวณแม่น้ำลำธาร ปากแม่น้ำ และป่าชายเลนทั่วประเทศไทย ยกเว้นภาคอีสานจะไม่พบนากใหญ่ขนเรียบ สถานะทางการอนุรักษ์จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของไทย นากใหญ่ธรรมดา หรือนาคยูเรเซีย ปลายจมูกถึงรูทวารมีความยาว 55 เซนติเมตร เป็นนากขนาดใหญ่ ขนดกหนาสีน้ำตาลเข้ม มีขนสองชุด คือขนสั้นและขนยาว โดยมีปลายขนสีออกขาว ทำให้ดูเป็นสีดอกเลา ลำคอสีขาวนวล จมูกไม่มีขน มีส่วนหัวค่อนข้างแบน และมีริมฝีปากกลมมนกว่า ถ้าเทียบกับนากใหญ่ขนเรียบที่มีหัวค่อนข้างกลม มักพบอาศัยเป็นคู่หรือครอบครัวเล็กๆ พ่อแม่ลูก พบอาศัยในลำธาร แม่น้ำ และทะเลสาบ ตามภูเขาทางภาคเหนือและแนวป่าตะวันตกของไทย สถานะทางการอนุรักษ์จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของไทย นากจมูกขน หรือนากหัวปลาดุก ปลายจมูกถึงรูทวารมีความยาว 57 ถึง 62 เซนติเมตร มีความแตกต่างจากนากชนิดอื่น ตรงที่จมูกมีขน มีส่วนหัวแบนกว่านากชนิดอื่นๆ อันเป็นที่มาของชื่อว่านากหัวปลาดุก ลำตัวด้านบนมีสีน้ำตาลเข้ม ริมฝีปากบน คาง และคอหอยเป็นสีขาว นากจมูกขนจัดเป็นนากที่หายากมาก และมีความลึกลับ เรายังไม่ทราบข้อมูลด้านพฤติกรรมมากนัก โดยพบอาศัยในป่าพรุ รวมถึงป่าเสม็ดทางภาคใต้สุดของไทยเท่านั้น มีรายงานพบที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนราธิวาส สถานะทางการอนุรักษ์จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของไทย